เจอไหมคะ เจออยู่บ่จิโปมนะ พ้ออยู่บ่อีปูนะ ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ โอ้โห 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 พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห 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 หาอีปูให้แม่ หมุ่นเบิดแล้วเนาะ คันแทนาเพิ่น บ้านนี้ละผู้ใหญ่บ้านสิประกาศ ผู้ใดมาขุดอีปูอยู่คันแทนาข้อย โอ้โห บันเทิงมากเลย เบิดหัวหางคางใหม่ <laughs> อี โอ้โห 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 พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ย มันเบิดบาด พาเด็กน้อยมาเล่นขี้ดินอันนี้ พาเด็กน้อยมาเล่นขี้ดินนะ โอ้ย เออ อย่าเอารองเท้าแม่ไปนะ อย่าเอารองเท้าแม่ไปนะ อย่า ได้โปรด <laughs> วาย อะไรนะ ฟุดฟิดฟุดฟิด คือเธอได้หั่น เจออะไร โอ้โห โอ้โห เอา พวน อันนี้ก็พ่อนี่ <laughs> คุณนายเตี้ย โอ้ย
น้ำไหล
อย่า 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 อย่าไปยุ่งกับน้องนะคะ ยุ่งกับน้องไม่ได้นะเนาะ